ศพที่เคารพนับถือแต่พระเดชพระคุณอันยิ่งใหญ่ไพศาลจงมาเปิดบุญญมหาบารมีจงมาเปิดพิธีกรรมอันบวงสรวงอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้เกิดบุญญาฤทธิ์ในพิธีเข้านิโรธกรรมโดยพระเดชพระคุณพระครูบาดวงดีศีลธรรมเมืองป่าจะได้เข้าปฏิบัติธรรมอันทรงคุณวิเศษเพื่อให้เกิดเป็นยมหาบุญบารมีเพื่อให้เกิดบำเพ็ญตบะเดชะเพื่อให้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสได้พบแห่งอรหันต์แห่งพระนิพพานเพื่อให้ศิษยานุศิษย์ของครูบาเจ้าให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองโชติช่วงชัชวาลข้าพระเจ้าจึงขอราธนาอัญเชิญบุญญาบารมีเจ้าภูเจ้าผาเจ้าถ้ำเจ้าเหวเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางณสถานที่ตรงนี้จงอนุโมทนาด้วยเถินสาธุ
เทียนต้นกลางอ่ะกดเด็ด เทียนต้นกลาง
วันที่ 21 ก็ไม่ได้มา อยู่วัดก็ติดงาน พิธีอาบน้ำเพ็ญ พิธีบวงสรวงพญานาค ลอยกระทงตัดกรรมเลยไม่ได้มา มาวันนี้ ดีกว่าไม่ได้มา เป็นยังไงก็ให้บอกข่าวด้วยนะ เบอร์โทร 0817997726 โทรด่วนเลยโรงพยาบาลนี้ ออกมาวันที่ 21 หวยมันก็ต้องออก 21 ไม่งวดนี้ก็งวดหน้าแล้ววะ หวยนี่ไม่ค่อยดีนะโยมนะ อย่าไปเล่นมันเลยหวยนะ หอหีบวอแหวนยอยักษ์หอหีบหายนะวอแหวนวอดวายยอยักษ์ยับเยิน ไม่ควรเล่นเอามาบริจาคให้ครูบาดวงดีเยอะๆ สุดยอด นิมนต์ครูบานั่งบัดนี้ จะให้ลูกศิษย์ของอาตมาเป็นคนอัญเชิญเทวดามาก่อน เพราะว่าตามหลักพระจะเชิญเทวดาไม่ได้